สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะ วันนี้ผมมาอยู่ในแมตช์ความเร็วนะครับคุณอาจจะเห็นสัตว์เลี้ยงผมแบบเฮ้ยเหี้ย คือผมสุ่มได้นะ <laughs> ดวงดีเกินคือผมสุ่มอันแรกๆผมได้สีทองเว้ย แล้วก็อยู่ดีๆอ่ะผมสุ่มได้สีม่วง คือตะกี้เลยสีม่วง แต่แต่นึกแต่นึกว่าได้แค่สีม่วงอย่างเดียวแต่ว่ามัน ได้ถึงสีม่วงหนึ่งตัวเลยนะครับมันแถมมา มันก็เลยแบบเออ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับของโหมดความเร็ว นี่นะครับมันสองแสนเลยนะคูณอะ โอเคมันตัวเคอะไรไม่รู้ ผมว่าน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อืมมันน่าจะไม่ค่อยโหดแล้วมั้งอะ ก็เลยเออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวรอให้คนวิ่งเสร็จก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูความเร็วช่วงนี้ก่อนนะครับ อืมสัตว์เลี้ยงมันบัง นี่คือความเร็วที่ผมยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองมาอีกรอบ อืม มันมันเร็วแล้วอะมัน <laughs> มันไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วก็ท่านผู้ชม ผมเลยปล่อยวางแล้วเดี๋ยวไปเกมอื่นต่อ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะให้เล่นเกมอะไรเดี๋ยวบอกได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มา หมดความเร็วนี้มันน่าจะตันแล้วอะ ดูดิไม่รู้ผ่านกี่รอบแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงรบกวนต้องขออภัยกันด้วยนะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเงินที่เหลือกันนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม สองแสนเค แล้วกันสองรอบ หมู่นี้ผมจะพอแค่นี้แล้วครับคือไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปไว้โหมดอื่นๆต่อไปมันโหมดอื่นๆต่อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขออภัยกันด้วยนะ โอ้ยลืมกด โอเคไป นี่คือโหมดสุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราไปซื้อ เดี๋ยวผมจะซื้อนี่ดีกว่าวะ เนี่ยซื้ออะไรไว้ เรือ ใช้ได้ยังอ่ะ น่าจะต้องจบเกมนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มเกือบๆหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ค่อยปิดคลิปกัน ว่ามันเวอร์แล้ว เดี๋ยวผมผ่านไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย การกลับชาติมาเกิด ผม น่าจะเป็นการแบบรีตัวเองนะ ผมไม่เอาแล้วครับผู้ชมรีตัวเองอะ ผมขอเอาแค่นี้พอละ การรีตัวเองผมรู้สึกว่าขี้เกียจดีต้องมานั่งเล่นวนๆเยอะเกิน นี่ผู้ชมเห็นไหม มัน มัน เดี๋ยวมันก็จะจบอีกแล้ว ตึ้ง มันก็จะนั่งเล่นวนอย่างนี้ผมเบื่อนะครับ เบื่อมากด้วย ถ้าผู้ชมมีเกมอะไรน่าสนใจก็เม้นใต้คลิปไว้นะ ดูมันเร็ว มันเร็วมาก อืม อยู่ดีดันสุ่มได้ แล้วมันได้สองตัวนึกว่าหนึ่งตัว อย่างนี้ก็มันสิครับ อืม ดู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  โอ้โห ถ้ามีครูนี่ผมว่าน่าจะเร็วกว่านี้ โอเคครับผู้ชม ไหนลองสุ่มอีกรอบดิ โอเค ได้ใบอะไรไม่รู้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะ เปิดไปเลย อื้อหือ โคตรกาก อืม เห็นไหมมันกากมากเลยผู้ชม อื้อหือ อุ้ยอุ้ยมึนมึนไป อืม เอานึกว่าเรือ รถไอ้นั่นนี่ ว่าผมมาเร็วที่สุดในในเซิร์ฟนี้แล้วนะ คือไม่ได้เร็วที่สุดในแบบในเซิร์ฟนี้แต่เร็วใน ในในห้องเนี้ยคือเร็วแล้วอะ ตอนนี้ยังไม่เร็วเดี๋ยวมันจะเร็วฟู่ฟู่เฟียวเฟียวเฟียว เหมือนผีหลอกวิญญาณหลอนเลย โอเคดู เดี๋ยวมันก็จะผ่านเตี้ยวดูดูดู เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ยิ่งเกินหนึ่งแสนเคนี่ผมบอกเลยว่าเวอร์เลย แต่จริงๆผมไม่เคยไปเจ็ดเจ็ด เจ็ดแสนเลยนะ ว่ามันขึ้นยากด้วย เดี๋ยวผมแซงคน คนที่อยู่แถวผมโคตรเยอะเลย ชื่ออะไรผมก็เหมือนคนนี้เลยแหละ แทบจะไม่ออกยันที่แบบแทบจะสิบเขาเข้ายากแล้ว โอเค อืมรัวรัว อือหรือว่ามันเวอร์มันมันจบปุ้ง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 มันจบปุ้งปุ้งปุ้งมันจบ มันก็เลยแบบทำรู้สึกว่าน่าเบื่อ น่าเบื่อเกิน โอเคน่าจะจบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มอะไรอ่ะเดี๋ยวสุ่มอะไรดีวะ อันนี้กี่เคอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้แล้วกันสัก ไปคูณสามไปเลย อ๋อต้องเติมเหรอ ไป เดี๋ยวเราสุ่มเรื่อยๆนะ อืม อืมไม่เคยได้สีเขียวเลย ได้สีเขียวบ้างเออ โอเคจบจบ อันนี้ก็ไหมครบวะ โอ้ยขั้นสุด สุดเฮียเลย สุดบันปามโอ้ย ไม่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 เลยแล้ว โอเคผู้ชมงั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวครบ สองพัน ซับผมจะมีการแจกของไปนะครับ เออตอนเนี้ยผมจะแจกของเป็น คือถ้า สองพัน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะแจกอะไรไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากสนับสนุนผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีเอาไว้นะครับ เป็นธนาคารออมสินนะครับ เป็นธนาคารของผมเองนะครับ สนับสนุนได้เลยเพราะว่าผมยังเปิดโดเนทยังไม่เป็นนะครับ ยังไม่ได้ไลฟ์สดแล้วก็เปิดโดเนทยังไม่ได้เป็นด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ